วันนี้มาขอพูดถึงหลังเกมในเรื่องศุภโชคลงในนาทีที่ แปดสิบ ทำแอสซิสต์โชมิชาตบซากุระเซเรโซโอซาก้าในนาทีบาป ในวันศุกร์ที่สองที่เพิ่งจะผ่านมา วันนี้ทีมของศุภโชคคอนซาโดเล่ซัปโปโรมีคิวเตะในบ้านเจอกับเซเรโซโอซาก้าทีมที่กำลังฟอร์มดีในตอนนี้ โดย สิบเอ็ด รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของคอนซาโดเล่ซัปโปโรมีชื่อของศุภโชคเป็นตัวสำรองในเกมนี้ เริ่มครึ่งแรกสถานการณ์ของเจ้าบ้านซัปโปโรยังไม่สามารถปฏิปต่อของเกมของตัวเองได้นะเมื่อพวกเขาพยายามเล่นบอลบิวอัพจากผู้รักษาประตูแต่การลำเลียงบอลหรือส่งบอลไม่ค่อยแม่นยำนักจึงถูกเซเรโซตัดบอลไปสร้างโอกาสหน้าประตูอยู่บ่อยครั้งจนเกือบเสียประตูแต่ลูกทีมของมิชามิเฮโลเปโตวิชสามารถคุมเกมได้ในครึ่งแรกจึงทำให้เสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ทั้งคู่เริ่มมาครึ่งหลังคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้ปรับเปลี่ยนผู้เล่นอยู่สองตำแหน่งเนื่องจากครึ่งแรกดูเป็นรองมากจึงทำให้มิเฮโลเปโตวิชแก้เกมเร็วในครึ่งหลังโดยการส่งคิมคุนฮีและเรียวตะอาโอกิลงมาเริ่มต้นครึ่งหลังทิศทางของทีมดูดีขึ้นต่างจากครึ่งแรกเล็กน้อยแต่ก็โดนเกม transition เร็วของเซเรโซโอซาก้ากดอยู่ดีจนในที่สุดเซเรโซโอซาก้าสามารถพังประตูแรกได้ในนาทีที่ เจ็ดสิบแปด จากนากาฮาระปั่นเข้าอย่างสวยงามและเกมของซัปโปโรดูเป็นรองทุกอย่างหลังจากนั้นจึงทำให้มิเฮโลเปโตวิชจับศุภโชคลงมาเป็นตัวไฮไลท์ในนาทีที่ แปดสิบ ซึ่งหลังจากศุภโชคถูกส่งลงมาเจ้าตัวดูเหมือนจะฟิตจากเกมก่อนๆมากทั้งวิ่งลงมารับตอนทีมโดนโต้และก็วิ่งขึ้นเกมรุกเมื่อทีมตัวเองสวนเร็วลูกตีเสมอต้นทางก็มาจากศุภโชคครับโดยเกมสวนกลับโดยเจ้าตัวได้ป้ายออกไปด้านข้างให้กับซาเวียก่อนซาเวียจะเปิดโค้งเข้าหัวของคิมคุนฮีเข้าประตูไปแบบสวยงามในนาทีที่ แปดสิบหก และโมเมนต์ของซัปโปโรและบรรยากาศก็ดีขึ้นทันตาเห็นครับหลังตีเสมอจนในนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม เมื่อเกมสวนกลับของซัปโปโรพาบอลขึ้นมาโดยอาโอกิก่อนที่ศุภโชคจะวิ่งฉีกไปทางด้านซ้ายก่อนอาโอกิป้ายบอลให้กับศุภโชคทำให้เจ้าเช็คเลี้ยงเข้าไปในมุมกรอบหัวกะโหลกทางฝั่งซ้ายก่อนที่เจ้าตัวจะยึกหลอกก่อนหนึ่งจังหวะแล้วปาดให้อาโอกิเป็นคนทำประตูทำให้ศุภโชคมีแอสซิสต์ในเกมนี้และเป็นในนาทีบาปก่อนหมดเวลาพอดีต้องบอกว่าเมื่อเช็คศุภโชคสารชาติได้รับโอกาสเจ้าตัวก็พยายามทำอย่างเต็มที่เพื่อจะทำให้พิชาเห็นว่าเจ้าตัวมีดีแค่ไหนนะครับ ทำให้ซัปโปโรเด้งขึ้นมาอันดับที่ สิบสอง หนีห่างจากโซนตกชั้นอยู่ ห้า แต้ม แม้จะแข่งมากกว่า สอง นัดก็ตาม ก็น่าคิดแหละครับว่าการที่ศุภโชคทำแอสซิสต์ได้เพิ่มอีกหนึ่งจากเกมนี้ พร้อมการกลับมาฟิตดูได้จากตาที่เราเห็นก็ไม่แน่ว่าในสัปดาห์หน้า พวกเขาจะพบกับจูบิโลอิวาตะทีมท้ายตารางอยู่ในตอนนี้ เราอาจจะได้เห็นศุภโชคมีชื่อเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง หรืออย่างน้อยก็อาจจะเห็นเจ้าตัวมีเกมลงเล่นที่มากขึ้นแหละครับ เพื่อนๆคิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันของหลังเกมนี้ ขอให้ทุกคนดูบอลอย่างมีความสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ